ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมา เยี่ยมยามทีมงานอยู่แถวนาดูนครับแถวนาดูนแถวพยัคฆ์ นะครับ อ่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมเส้นทางนะครับเส้นทาง นะครับจากนาดูนไปนาเชือกนะครับจากนาดูนไปนาเชือกนะครับ ว่ามันสิเป็นยังไงนะครับ มันดีบ่ นะครับชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ นี่คือเส้นทางจาก อำเภอนาเชือกสิไปเอออำเภอนาดูนสิไปนาเชือก เราสิไปนาเชือก เนี่ยเป็น ทางซีเลนนะครับช่วงออกจากตัวอำเภอนะมาเนี่ย อ๋อ เลยจากเขตเทศบาลมากอะสิเป็นสองเลนนึกเอาพี่น้อง บ่รู้ว่าทางสิดีบ่ดีเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน นะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน ยี่สิบสองกิโลนะครับอำเภอนาเชือก ยี่สิบสองกิโล จากนาดูนไปนาเชือกยี่สิบสอง อาจสิไปเยี่ยมยามทีมงานนะครับอยู่นาเชือก ไปร้อยจอบมันก่อน ทราบเมื่อนี้ไปจอบร้อยมันก่อน วานเป็นยังไง โอ้ทางนี้ก็เจ้าเริ่มเล่นน้ำมาเด้อพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำสงกรานต์แล้ว เอามาทางหน่อยลงหน่อยลงจังซี่ละบาดพี่น้อง นั่นมัน ทางสายหลักเขาบ่นี่ ยี่สิบสองกิโลก็น้อยลงน้อยลงแบบนั้นก็น่านฮอดเด้นี่
ไม่มีเนาะ
อ่ะทางเริ่มสิดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ไรทางหน่อย ส่วนมากอะเดี๋ยวไปน้ำทงน้ำทากะ มีต้นสะแบงเนี่ยป้าปลายนะครับ ถือว่าอยู่ใกล้พื้นที่ของ แถวทงกุล่าบ่ซะบ่แล้ว แถวหน้าดูนแถว ว่าปีปทุมไปนี่ เนาะห้าร้อยเอ็ด แถวพยัคฆ์ ส่วนมากน้ำไห้น้ำหน้าเขาเจ้าสิมีต้น ต้นสะแบง แต่นี่ถือว่ามีหน่อยนะครับ ห่างๆน่าสิตัดถิ่มหลายกว่านะครับเลยบ่ใครมีช่วง นาดูนนาเชือกนะครับกับเป็นถนนสองเลนนะครับรถแล่นสวนทางกัน นะครับส่วนหมายเลขถนนนี่ หมายเลขเส้นทางก็บ่รู้ว่าหมายเลขอิหยังนะครับหาก็บ่พ้อพี่น้อง จำเอาแต่ป้ายล่ะนาเชือกนาดูนค่อยนาดูนนาเชือกนั่นก็พอแล้ว ยี่สิบสองกิโล เนาะเดี๋ยวนี้เหลือประมาณสิบกิโล ส่วนความเร็วเนี่ยบ่มีป้ายว่าจำกัดความเร็วพี่น้อง เอาได้เต็มที่ นะครับ ได้เต็มที่เลย แล้วแต่ ไปสิหนักสิเบา ตามอัธยาศัยนะครับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าพอแล่นนี่พี่น้อง ถนนนี่ก็ถือว่าขี้ร้ายขี้เหร่ปานใดนะครับ โดนๆนะครับได้มาไหว้พระธาตุนาดูน นะครับผ่านมาหลายเที่ยแล้วล่ะ ผ่านมาหลายเที่ยแล้ว เนาะบ่ได้แวะไหว้จักเที่ยเที่ยวนี้ก็เลยแวะไหว้นะครับ แวะไหว้พระธาตุ ขอพรนะครับ อ้อ เราตรงไปเนาะ เลี้ยวขวาออกว่าหันสิไปสอด อีกเส้นหนึ่งอ่ะตรงไปอย่างเดียวนะครับนาเชือก จำได้แล้ว มาไหว้พระธาตุขอพรขอบุญ นะครับฝาก พี่ฝากน้องนะครับสุขสุขคน ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเจ็บหายจน นะครับสิได้ มีความสุขมีความเจริญ ลำลำรวยๆกันทั่วหน้านะครับในเทศกาลปีใหม่สิฮอดนี้ นะครับ การที่จะมาไหว้พระธาตุนาดูนนี่มาได้หลายทางพี่น้อง มาจากทางขอนแก่น จากทางโคราชจากทาง โอ้ บรบือบ้านไผ่ มาได้หลายเส้นทางนะครับ จากบุรีรัมย์นู่นน่ะ จากร้อยเอ็ด นะครับถือว่าเป็นเป็น นาดูนนี่ถือว่าเป็นเมืองที่ที่ ทางผ่านหลากหลายนะครับ สามารถที่จะมาจากทางใดก็ได้ นะครับภาคอีสานเฮานี่มันสิบ่คือภาคเหนือ เนาะ บ่คือภาคเหนือภาคเหนือก็แล่นเส้นใดก็แล่นแต่เส้นนั้นของเก่า สิไป อำเภอนี่เด้ว่าซั่นทางภาคเหนือ นะครับอย่างเก่งไปได้สองทาง นะครับอย่างเก่งไปได้สองทาง หรือมันคือภาคอีสานเฮา ภาคอีสานเฮาไปได้ห้าทางก็มีสิบทางก็มี แล้วแต่สิลัดไป ว่าเจ้าของอยู่ทางใดนะครับลัดไปได้เบิด นะครับจังหวัดท่านาดูนนี่มาได้ <laughs> บานบ่ต่ำกว่า ห้าทางสิบทางนะครับ เปรียบเทียบจัง อำเภอ แม่เสลียง เนาะแม่เสลียง แม่ฮ่องสอนเนี่ย เขาสิไปอำเภอแม่เสลียงก็ เดินทางไปได้สามทาง นะครับมาจากท่าสองยางมาจากแม่สอดจังหวัดตาก เส้นหนึ่งละ จากเชียงใหม่จอมทองเส้นหนึ่งละ มาจากแม่ฮ่องสอนบุญย่วมเนี่ยแม่ฮ่องสอน ล่าน้อย แม่ล่าหลวงแม่ล่าน้อย เส้นหนึ่งเป็นเส้นที่สาม ไปได้เท่านั้นนะครับสามทาง เนี่ยถือว่าไปได้หลายนะครับอำเภอนี่ บางอำเภอไปได้แค่ สองทางเท่านั้น การเดินทางกับบ่คือบ้านเฮาเนาะครับระยะทางว่าแค่ยี่สิบกิโลซ้ำเนี่ย สิไปกะว่าแล้วสิบห้านาทีบ่ได้แล้ว นะครับภาคเหนือเนี่ย ยี่สิบกิโลเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ต้องเพื่อ ขึ้นไปภาคเหนือใหม่ๆเนี่ยเขาเจ้าว่าโอ้ยห่างแค่ร้อยกิโล ผมกะว่าผมแล่นชั่วโมงเดียวผมว่าคิดในใจ ผมคุยใส่เขาเจ้าที่แท้บ่แม่นนะครับแล่นสองชั่วโมงมันบ่ทันฮอด นะครับเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยร้อยกิโลเฮาแล่นชั่วโมงนึงมันแล่นได้ นะครับถ้ารถบ่ติด นะครับอันนี้ก็จังยี่สิบสองกิโลนี่แล่นบ่ถึงสิบห้านาทีนะครับฮอดแล้ว มันทำเวลาได้กว่ากัน บ้านเฮา บ่ได้ขึ้นเขาลงเขาสำคัญมัน ขึ้นเขาลงเขาคันบ่โค้งมันก็พอแล่นได้ คันทางโค้งน่ะ งอซ้ายงอขวา แล้วก็หักศอกแล้วก็หัก มุมอยู่หั่น มันแล่นบ่ได้นะ ยิ่งมีรถบรรทุกแล่นนำหน้านี่แล้วเลย สองสามแปดหนึ่ง เนาะ ทางหลวงแผ่นดินสองสามแปดหนึ่งพี่น้อง นาดูนนาเชือก มันสิเริ่มก็ หมู่บ้านทั้งอย่างนี่ หมู่บ้าน ทางกว้างพอสมควรอยู่ เนาะ ออกจากนาเชือกก็ใส่บรบือ ออกจากนาเชือกใส่พยัคฆ์กระพุ่มก็ได้นะครับไปเลยคุณเขาพุทธสงฆ์ก็ได้ ไปสตึกก็ได้ ครับจากนาเชือกไปได้หลายทาง จากนาเชือกย้อนกลับมาว่าปีปทุมก็ได้ ภาคอีสานเฮาเนี่ยถนนเนี่ยคือใหญ่เมืองมุม คือใหญ่เมืองมุมคือ ล่างแหวพอสมควรแล้ว แตกขยาย ไปใช้ก็ได้ รัดหน้างอหลัง ได้เชือกอีกสี่กิโล นะครับนาเชือกสี่กิโล บ่ไกล แล่นมาคราวเดียว ยี่สิบกว่าโล แป๊บเดียวเอง เนี่ยเริ่มแล้วถนนเริ่มดีแล้ว สิเข้านาเชือก ถนนเป็นสี่เลนแล้วพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้เขาเจ้าพัฒนาได้ดี เนาะภาคอีสานเฮาก็ได้ ทั่วประเทศนะครับไปไสมาไสนี่ รู้สึกว่า ถนนหนทางนี่สะดวกสบายเบิด ถึงก่อสร้างบ่ทันเสร็จก็กำลังก่อสร้างอยู่ ปรับปรุงอยู่ดีนะครับดี นาเชือกสองกิโล ฮอดไสแล้วเนี่ยการ ไฟฟ้าภูมิภาคนาเชือกเขาเขียนเทศบาล เลยเห็นแยกแล้ว เข้าตัวอำเภอแล้วพี่น้อง เอาฮอดสามแยกแล้วเดี๋ยวไปเยี่ยมยาม ทีมงานก่อนนะครับ เส้นทางดีนะครับเส้นทางดี นาดูนนาเชือกนะครับยี่สิบ สามยี่สิบสี่ กิโลมาถึงยี่สิบห้า นะครับทางดีถนนดี สะดวกสบายมีความปลอดภัยสูง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละสวัสดีครับ